รีวิวรถหนึ่งนาทีนะครับ วันนี้ขอเสนอ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นี่จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลยครับ ไม่เตี้ยเกินไปนะครับ มีข้อเสมอหัวให้ด้วย แม็กซ์ไลเนอร์เรียบร้อยแล้วครับ สวยนะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทครับ ได้รถทำมาหากินออกซิ่งนิดๆครับ รถดูดีนะฮะ บอดี้สวยครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ครับผม ห้องเครื่องสวยๆครับ คานหน้าเดิมๆครับ ฝากระโปรงเดิมครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ ดูดีครับร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆครับผม ภายในสวย เบาะตึงๆครับ เลขไมล์ประมาณแสนนิดๆนะฮะ ไมล์แท้นะครับ อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับ คุยกันก่อน ขอบคุณครับ